แอฟริกาเหรอ
เฮียเฮ้ยทำไมภาพมันใกล้ขึ้นวะ
เออทำไม
ภาพเป็นไรนะโอ้ย
พี่นัทแล้วสีมันน่ากินยังสีมันมัดเมโล่อ่ะเหี้ย
ว่าทำไม quest มันเยอะจังอ่ะ
พี่ขอลองชิมเลยได้ไหม
โอ้ที่ดูชีพจรก็เปลี่ยนใหม่
เฮ้ย
โอเคเรียบร้อยลาก่อน
ไอโมตายเหรอ
เรียบร้อยไม่ใช่เรียบร้อย
เล
ไอโม
เล
เกีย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 
เฮ้ยชีพจรที่ดูชีพจรแล้วก็เปลี่ยนใหม่ไอโมตายจริงด้วย
เกียเกีย
เกีย
เกียเกียเกีย
โอ้ย report ไปโอ้ย report ไป
เย้เย้เย้เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเหี้ยเท่ว่ะเอาเฮ้ยเฮ้ยเท่ไอ้เหี้ยไอโมตาย
กูนี่ไม่รู้ไอ้ฆาตกรสารคดี
ไอ้เหี้ย
เย้ได้ยังวะ
ไอ้เหี้ย
ไอ้บอกพี่น้องเลยถ้ามันเพลงเงี้ย
คือตอนนี้อย่าเพิ่งอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันบ้างอยู่ไหนกันบ้างถามงี้เลยดีกว่า
กูมาแก้เนี่ยแก้ sabotage
เอา quest ของกดอยู่
sabotage ใช่ไหม
ไม่ใช่นะพี่น้องไม่ใช่นะ
เขาวงกต
เขาเรียกว่าอะไรวะ
นบอยู่ไหนนะแก้ sabotage
ขอเรียกว่านิวเคลียร์
ไอ้นบอยู่ sabotage แล้วไอ้คนอื่นอ่ะคนอื่นไหนกันวัยรุ่น
เก็บผ้าอยู่กำลังโยนผ้าเข้าตะกร้าอยู่
เก็บผ้ากันละค่ะนี่ไงโมสีสีเอ็งสีโมเหมือนมัดเมโล่โดนกินเลย
มีแต่คนอยากกินโมโม่
ไข่บนหัวด้วยไงพิเศษใส่ไข่อะติดแต่ละติดไข่วะไอ้เหี้ย
แล้วอยู่ไหนวะเนี่ยอันเนี้ย
อย่าเพิ่งถามครบทุกคนก่อนไอ้เกดอยู่ไหน
ผมอยู่ห้องปืนทิ้งขยะอยู่
ห้องปืนไหนวะ
ในกับพี่นพตอนแรกก็ตาม
มาไอแวนบอกที่ศพอยู่ไหน
ศพอยู่ขวาล่าง
โอ้โหชัดแจ๋วแววสลัมแมว
เพราะว่า
แมวอะ
ตอนเมื่อกี้ตอนที่โมร้องโอ้โหแสดงว่าไอโมน่าจะเห็นศพแรกแล้วเดินไปแล้วน่าจะโดนฆาตกรปิดปากตายที่ขวาล่างเลยพอกูไปดูชีพจรฮะ
โดนแมวเลยงั้นอะ
ทำไมวะ
โอ้ยเย้เย้ที่โหวตได้ยังวะ
แมวมาจากขวาล่างเว้ยแล้วทีเนี้ยเดินเข้ามาในห้องไอ้นี่กูเห็นเลยแมวเดินแมวมาจากขวาล่างห้องตัดชีพจรใช่ป่ะแล้วก็เดินมาข้างในเขาผมกดแล้วก็เดินกูก็เดินตามไปแล้วแมวก็ทำวิ่งหนีแล้วทีเนี้ย
กดโหวตใหม่แล้ว
sabotage แต่แมวไม่เลี้ยวไปแก้ sabotage แมวเดินตรงไปเลย
โอเคครับ
เอาเลย
กดโหวตใหม่เลยนี่ไง
พี่ด้าผีอะผีพี่ด้า
เฮ้ยที่โหวตใหม่มันเท่เกินหรือเปล่าวะ ชอบอ่ะ
มันไม่เนียนเลย
ตอนตายเอาเหมือนเดิม
มันไม่เนียนเลยนะโดนเรียบเอฟเออนะ
ไอ้หนูไม่ได้
บอกว่าแชทพี่มันจะพิมพ์ได้นะขอร้อง
พิมพ์ได้มั้ง
เฮียเท่ว่ะกูชอบอ่ะกูชอบปรับใหม่มากมันไฮเทคกว่าเดิมทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยนะเธอ
นบอ่ะ
โอ้ได้
ได้ไหมแค่นี้มา
พัดลมโอ้โอ้คิมจิ
โอเคพี่
ไปแบบชอชอ่ะ
โดนเลยอ้าว
เย็นมาไวยังวะ
เดินไม่ได้แล้วนะเป็นไรหรอ
ไอเกต
กดตังค่ายฟาราฟิล
พี่ชายว่าแปลกๆแล้ววะ
อ่ะ
พ่อมึงอ่ะ
เนี่ยหนูโดนสองคนนี้หนูกำลังจะไปจอดพี่นัทเดินมาซักของเลย
ไม่ฆ่ากูยืนแก้มาสักพักหนึ่งอะแล้วกูเปิดประตูไป
ไอ้ภูมันก็ไม่ฆ่ากูมันเข้ามันมาคนแรกมันก็ไม่ฆ่ากูเดี๋ยวกูจะโชว์
ไม่มึงอะหยุด
แฟชั่นปี 2099 ให้ดูนี่แต่งตัว กูโดนละกูไม่น่าพูดเลย
แบบ
ไม่นะพี่นัทบ๊ายบาย see you
เอาเฮ้ย
เฮ้ยเงียบ
แมวไม่อยู่หรอเมื่อกี้แมวยืนนิ่งตอนที่แมวไม่ยืนนิ่งอะไร
เฮ้ยบินถามหน่อยทำไมตอนไปกินเป็นขั้นตอนมันไม่มีที่ปิดประตูอะ
เงียบบัตรเลย
มีพี่เป็นคนปิดเองอะโม
ไม่ของหนูไม่ขึ้นเก๊ก็เก๊เกียงไงพี่นพ
ไม่ใช่แล้วกูว่า
แล้วโกโก้อะหนูพูดก่อน
ไอ้สัตว์จะเหลี่ยมกูใช่ไหม
อ้าวใครเปิดให้วะ
เฮียนี่เฮียนี่คิดจะเหลี่ยมกูเฮียนี่
กดภาษาอยู่
ไอ้เฮียนี่คิดจะเหลี่ยมกูแล้วนะไอ้เฮียภูไอ้สัตว์ กูรู้นะกูรู้นะ เมื่อกี้กูไม่รู้อ่ะภูเมื่อกี้กูเดินคู่มากับไอ้ภูเว้ยกูไปอยู่ตรงห้องซ้ายไอ้สัตว์กูเข้าไปตรงห้องเพชรแล้วกูไปแต่งตัวแฟชั่น2099อยู่ไอ้เฮียทีเนี้ยกูเดินออกมาจากไอ้ภูพร้อมกันเว้ยแล้วภูก็เป็นคนเปิดประตูทีเนี้ยไปตรงห้องปืนเนี่ยห้องปืนอ่ะมันจะที่จริงมันต้องเก็บ AK ก่อนเว้ยสองกระบอกนึกออกป่ะมันจะต้องหยุดแป๊บนึงแล้วกดแล้วก็รีบเดินไปแล้วล่ะอันนี้ไอ้ภูเดินแบบเดินเหมือนโฉบ AK ไปเลยแบบเดินเข้าไปตรงมุมเลย
ก็น้องกดจริงน้องกดรัวๆเลยพี่น้องก็กดเดินไปเลย
อ๋อ
น้องปกติอยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้ไอ้ภูมันยืนทำ quest อยู่ตรงที่เปิดไฟ
มันต้องยืนนิ่งสักแป๊บนะพี่นกเอ้ยพี่นัท
พี่ดีด้า skip ดิพี่ดีด้า
น้องไม่ช้าพี่น้องไม่ช้า
แต่ว่าถ้าเกิดไอ้มันแต่มันก็ยืนทำ quest จริงๆอ่ะมันไม่รู้อ่ะมันยืนทำ quest
เดินใส่ปืนเลยก็ได้พี่ได้
เพราะว่าตอนต้นเกมมันควรจะฆ่ากูแต่มันก็ไม่ฆ่ากูนึกออกปะมันก็เหมือนแบบจะไม่ได้เป็นหรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นหลักฐานไว้ก่อนอย่าเพิ่งโหวตมานะ
อยู่ตัวก็
ไม่คนโหวตรู้สึกขนลุกเลยว่ามันต้องโดนที่โมวะ
บ้าโมคิดเองหรือเปล่าเขา skip กัน
ใช่ตั้งแต่พี่นพโหวตได้ยินหนูขนลุกเลยอ่ะ
เขา skip กัน
skip ที่โม
เรียบร้อย
กู skip
ครับ
พี่ skip
พี่ก็ skip ครับ
ดูสี
เรียบร้อยฟ้าบุกตาย
อัปเดตแล้วใหม่มันก็เป็นอย่างนี้แหละ
นายกำลังทำอะไรวะ
กำลัง
โอเคจัดไปส่วนนั้นแล้วนี่
โอเคไปโหดเลย
เฮ้ย
โอเคโอเค
ヘルモスの爪とクイーンズナイトを融合。装備魔法女神の聖弓アルテミスを
นี้
ไอ้สองคนนี้มันมีพีกระลุด
รูปแม่
ไอ้ผู้
อ๋อ
แมวนิ่งแมวนิ่งแมวค้างอยู่คนเดียวแล้วซึ่งศพเดียวด้วยกูกลัวแล้วกูไปแล้วกูไม่เฝ้าแล้วกูกลัววะกูกลัววะกูกลัววะ
ไม่ตาที่แล้วแมวก็ยืนนิ่งให้ดีด้าฆ่าไม่เห็น
เออใช่
ว่าแมวเลยนะ
โลกขยับไหม
ฝากแล้ว
กลับแล้ว
ติดกลับแล้วละสินะ
พี่หมอดอยู่ไอ้ฟิวเป็นไอ้เหี้ย
ฟิวรู้จักวิชาลบล่างที่เอกเคยใช้กับพี่วะ
ติดกับดักของฉันแล้วละสินะไอ้เหี้ย
ฟิวเนี่ยหนูโหวตทุกคนด้วย
ศพเดียวน่าสงสัยแมวว่ะเฮียมันศพเดียวเนี่ย
ไอ้ฟิวฆ่า
บ๊ายบายพี่ฟิวบ๊ายบายหนูอยากโหวตพี่มานานละ
สารเลวจริงสินะน้องชายคนเนี้ย
วิชาลวงล่างนารูโตะ
คือแม่มูดูอยู่เลยตาแรก
โดนยา
บ๊ายบาย
ตายฮะไอ้เหี้ย
พี่น้องกล้าสงสัยโดนยาว่าไม่กล้าเฝ้า
ติดกลับไม่ได้แมน
ยอด
โคตรเหี้ยเลยเกือบหลุดขำตอนแรก
ไม่เป็นไรได้ถ้าได้ตายพี่จะคิดว่าเป็นแมวโอเคไหม
โอเคพี่
ฆาตกรติดกับดัก
Welcome to อ้าวพี่นัทเป็นไรได้
เปิดไม่ค่อยได้เปิดไม่ค่อยได้
เอ๊ะถามพี่ก่อนว่า โคตรเหี้ยเลย
มานี่มานี่
นี่มันใช้วิชานินจาอยู่
เย้
ผมไปทำ quest ก่อนพี่
ไปหรอ
วิชาตระกูลไปหลงไงฟิวตระกูลไปหลง
อยู่ไหนอ่ะ
ฟิวพี่อยากรู้อีกคนดีกว่าพิมพ์บอก
แล้วพี่ไปทำ quest เรื่องมนต์มา
ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
อ๋อนี่
เฮ้ย
อ๋อพี่รู้แล้ว
ทำไมมันขนลุก
โอเค
ปวดขี้ว่ะหมอหด
เอาแล้วพี่นัทเป็นไรตาย
มาเดฟังกับเอวิชา
พี่ว่าพี่ลื่นล้มเมื่อกี้
เฮ้ยเพลงนี้หรือว่า
พอดีพี่นัทก็หายไปนะตามไปแก
พี่ลื่นล้มอ่ะ
โอ้ยเก่งกันเนี่ย
ฆาตกรปิดประตูเก่งเหรอ
ไปแล้วจ้าเฮีย
หายแล้ว
เปิดการเราดังที่เราอยู่เท่ากัน
วิชาลับตระกูลไปหลงไง
โดนอยากให้ทำอะไรอ่ะ
บอกแล้วโดนยาจริงพี่โดนยา
เอาเลยเอาเลยจริงไอ้เหี้ยมันน่ากลัวจริงนะเว้ยเมื่อกี้เอาเลยเอาเลยได้เลยจริง
เค
โดนยาที่ทำอะไรอ่ะ
ใช่เลยอ่ะ
ใช่แน่นอนเว้ยดีด้าพันธงไอ้เหี้ยตอนแรกแมวเดินมาเว้ยตอนแรกแมวรูดลงบันไดมาแล้วเจอพี่กูรีบรูดขึ้นเลยทีนี้แมวก็ไอ้นี่ล้างยาไปฝั่งโน้นใช่ปะแล้วทีเนี้ยแล้วครั้งนึงกูขึ้นมาทำเฮวนพอกูลงบันไดมาปุ๊บแมวนั่งย้ายกลับมากูรีบขึ้นบันไดกูโหวตเลยแล้วแมวขึ้นตามมาไล่ตามเลยดีด้าไอ้เหี้ยใช่แน่นอน
บอกแล้วด้าสงสัยแมวเว้ยเพราะแมวมันฆาตกรมันฆ่าแค่ศพเดียวเว้ย แล้วก่อน
แมวมากเลย
หิวนะหิวขนาดนั้นเลยนะ
เรายืนนิ่งทุกทีเลย
บอกแล้วว่า
แล้วอยู่ดีผมก็โดนโหวตแล้วผมยังไม่ทันฆ่าใครเลย
วิชาลับตระกูลไปหลงนะฟิว
ลาก่อน
ติดกับแล้วที่หน้าพี่นันนามวงเฮีย
เจอวิชาลับตระกูลไปหลงไอ้ฟิวช็อกก็ได้น่าช็อกอยู่ว่าฆ่าปุ๊บแล้วมีคนนึงโผล่มา
นี่ไงเคยเป็นคนเคยใช้เองแต่กลับลืมจำชื่อตัวเองเหรอวะ
วิชาลับตระกูลไปหลง
โทษทีนะพอดีใช้ค่าเร็วอ่ะ